ตัวนี้วิตามินซี เป็นวิตามินซีที่สกัดมาจากผลส้ม นะคะส่วนประกอบที่สำคัญคือมีไบโอฟลาโวนอยด์สกัดมาจากเปลือกส้ม มีเพคตินที่สกัดมาจากกากเส้นใยของส้มหน้าที่ของเพคตินคือคอยดักจับและขจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกาย ทุกท่านคะลองเอามีดกรีดเลือดของกรีดมือของทุกท่านปล่อยให้เลือดไหลออกมาแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเลือดของแต่ละคนมีความเข้มข้นที่ต่างกันสีต่างกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำความสะอาดหลอดเลือดของคุณคุณจำเป็นกินซีเพคค่ะเพคตินจะได้ไปทำความสะอาดหลอดเลือดนะคะป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดด้วยและวิตามินซียังสร้างคอลลาเจนที่ผิวคุณกินวิตามินซี2เม็ดนั่นเท่ากับคุณรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ผิวคุณก็จะมีความ ชุ่มชื้นใส ถ้าเลือดคุณสะอาดผิวคุณก็สะอาดด้วยจะไม่เป็นฝ้าเป็นกระ นะคะและวิตามินซียังสามารถเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันการเป็นหวัดค่ะถ้าใครมีลูกให้ลูกกินวันละ1เม็ด1เม็ดของเราจะมีประสิทธิภาพเท่ากับกินผลส้ม50ลูกค่ะ วันหนึ่งเรากิน2เม็ดเท่ากับเรากินผลส้มกี่ลูกคะ100ลูกรู้ไหมวิตามินซีของเราโอ้ผลส้ม100ลูกถ้าเราไปซื้อส้มกิโลละ120 บาทวันนี้พี่ไปตลาดซื้อมาไปไหว้ชิงเม้งกับคุณพ่อไปไหว้คุณพ่อมาส้มโลละ120ค่ะ นะคะแค่5ลูกเองเพราะฉะนั้นพี่ต้องซื้อเยอะไหม100ลูกต้องซื้อกี่กิโล ไม่ต่ำกว่า 6-7 กิโลกี่ร้อยเป็นพันใช่ไหมคะแต่เรากินวิตามินซีวันละ2เม็ด30 บาทเองแพงไหมคะ ไม่แพงถูกมากๆนะคะเป็นและความแตกต่างวิตามินซีของท้องตลาดจะเป็นกรดเพราะฉะนั้นทำไมคุณหมอไม่ให้ใครที่เป็นโรคกระเพาะไม่ให้กินวิตามินซี เพราะวิตามินซีทั่วไปเราเรียกว่ากรดแอสคอร์บิกแต่วิตามินซีของเรา
FoodMatrix
เป็นด่างค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะทานได้นะคะ